สวัสดีครับวันนี้ koi to you นะครับ มาเปิดงานสร้างบ่อบ้านคุณเอนะครับ ที่จังหวัดอยุธยานะครับ บ่อนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะขุดบริเวณตรงนี้ เดิมเนี่ยเป็นสวนเป็น เป็นสวนหญ้าแล้วกัน นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะขุด โดยใช้คนขุดนะครับ สังเกตตรงนี้เนี่ยแมคโครเข้าไม่ได้นะครับ เพราะว่า มันเป็นกำแพงหมดแล้วก็ทางมันค่อนข้างแคบนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้คนขุดนะครับ ตอนนี้เราเจออุปสรรคก็คือ รากไม้ใหญ่มากนะครับ แต่ไม่ใช่ปัญหาครับผม เดี๋ยวทางเรา ดำเนินการดึงขึ้นทั้งหมดนะครับ แล้วก็ขุดลึกลงไปเมตรเก้าสิบนะครับ บ่อนี้บ่อเบ็ดเสร็จเนี่ยลึกประมาณเมตรแปดสิบหลังจากเทโครงสร้างนะครับ ดังนั้นเวลาเราขุดเนี่ยเราจะขุดลึกลงไปประมาณสักสองเมตรนิดๆ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ความสวยงามจะเป็นเช่นไรนะครับ สวัสดีครับวันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับงานสร้างบ่อปลาสวยๆโดย koi to you นะครับ วันนี้เรามาส่งมอบบ่อกันที่จังหวัดอยุธยานะครับ บ่อบ้านพี่เอของเรานี่เอง บ่อนี้นะครับ อันดับเริ่มต้นเลยสมัยช่วงก่อนที่เราจะเริ่มขุดเนี่ย ตรงนี้เป็นพื้นที่สวน เป็นสวน อ่ามีต้นไม้เยอะๆแล้วกันนะครับ แล้วก็จะมี ตรงนี้เนี่ยเป็นทางเดินเดินเข้าไป อ่าบรรยากาศเนี่ยจะไม่ค่อยปลอดโปร่งแบบนี้แล้วกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราดีไซน์ใหม่ขึ้นมาปุ๊บ ก็เลยทำบริเวณเว้าหน้าบ้านตรงนี้เนี่ยดึงเข้ามาเนี่ยเพื่อทำเป็นระบบ บ่อกรองเพิ่มเข้ามานะครับ ถ้าเราทำบริเวณฝั่งนี้ฝั่งเดียวเนี่ย เราจากการคำนวณแล้วเนี่ยปริมาตรบ่อกรองไม่ได้ เราก็เลยใส่เข้ามาตรงนี้แล้วก็ทำเป็นช่องมุดไป ดังนั้นเนี่ยจะได้ปริมาณพื้นที่บ่อกรองเนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลย บ่อนี้นะครับมีความลึกมากถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเซนติเมตรนะครับ เลี้ยงปลานี่แบบจัมโบ้แน่นอน สวยงาม สวยๆเลยนะครับ เจ้าของเป็นแฟนพันธุ์แท้ปลาคาร์ฟนะครับ ชอบเลี้ยงปลาคาร์ฟมากๆ เรามา เล่าถึง บ่อกันบ่อนี้กัน บ่อนี้นะครับ อ่าไล่จากม่านน้ำตกมาเลย ตัวม่านน้ำตกเนี่ยเราดีไซน์นะครับ ดินม่านน้ำตกเนี่ยยาวอยู่ที่สองเมตรห้าเซนติเมตร สูงนะครับ ขึ้นมาเนี่ยประมาณห้าเซนติเมตรอ่าห้าสิบเซนสี่สิบถึงห้าสิบ เสียงที่ได้ออกมาเนี่ยจากการม่านที่ไหลรินลงมาเนี่ยจะไม่ดังมากนะครับ จะไม่ดังมาก จะทำให้มีความรู้สึก มีเสียงน้ำไหลนุ่มๆแล้วกันเนี่ย ตอนนี้น่าจะได้ยินกันอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้ฟัง ก็เสียงอาจจะซ่าๆนิดนึงนะครับ เพราะว่า เราถ่ายวิดีโอ แต่จริงๆแล้วเสียงมันนุ่มๆนะครับ ไม่ได้แบบดังจนลกอ่าหนวกหูนะครับ แล้วก็ ส่วนด้านข้างตรงบริเวณนี้ ลูกค้าต้องการให้มีความเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้น เราก็เลยดีไซน์เป็น ม่าน ผนังหินกาบสีดำทาเคลือบเงานะครับทำให้ดูเวลาเรามองไปเนี่ย เห็นไหมครับ เส้นสายที่เรามองไปอย่างไม้เนี่ย เราก็ตีเส้นแนวยาวมาทางนี้ จะทำให้มีความรู้สึกว่าบ่อนี้มีความ กว้างมากยิ่งขึ้น แล้วก็ปิดด้วยหินแกรนิตหินกาบสีดำเป็นม่านน้ำตกสแตนเลสออกมา สาเหตุที่เราทำไว้แบบนี้เนี่ยเราเพื่อต้องการให้น้ำเนี่ยดันเข้ามาทางนี้ เพราะเวลา เรานั่งเล่นนะครับ เรานั่งเล่นเนี่ย ตรงนี้เนี่ยปกติเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวพอเราปิดไม้ปุ๊บเนี่ย ก็จะมี เก้าอี้เอาไว้นั่งเล่นชิวๆนะครับ มองหันหน้าเข้าไป ดังนั้นบริเวณที่เรามอง ปลาได้อย่างชัดเจนก็คือบริเวณนี้ตรงนี้ พอบริเวณตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ผมก็เลยทำให้ตรงนู้น ตรงหัวบ่อกระเพื่อมมากที่สุด แล้วก็มีพวกระบบออกซิเจน บ่อนี้เนี่ยเนื่องจากมีความลึกอยู่ที่ประมาณเมตรเก้าสิบเนี่ย ผมก็เลยใส่เป็นปั๊มลมนะครับ ใช้ รีซัน แอล พี สองร้อย ในการขับออกเลยนะครับ แล้วก็มีจานออกซิเจนที่อยู่ตรงกลางที่บุ๋งๆขึ้นมาเนี่ย อันนี้ผมจะเปิดบริเวณประมาณตอนช่วงกลางคืนแล้วกัน นะครับทำงานเฉพาะกลางคืน ส่วนตัวในบ่อตรงม่านเนี่ยทำงานได้เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว แต่สังเกตดีๆนะครับ ม่านน้ำเนี่ย กับออกซิเจนเนี่ยมันจะคุมกันอยู่พอดีเป๊ะเลยเห็นไหมครับ ที่เราทำไว้ ดังนั้นในตรงนี้เนี่ยมองเห็นปลาหมด ตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่ปลานะครับกำลังรันระบบ เดี๋ยวอีกประมาณสัก สองสาม วันผมจะใส่ปลา บ่อลึกเมตรเก้าสิบแต่ไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำไม่ใสนะครับ อันนี้ใส ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยทางเรา koi to you จัดการให้เรียบร้อย พอน้ำดันเข้ามาปุ๊บเนี่ย ตรงนี้ก็จะมีดึงผิวหน้าน้ำ ผมเลือกใช้เป็นแบบครึ่งวงกลมนะครับ เพื่อที่จะได้ เข้ากับเหลี่ยมเข้ากับมุมทำให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้น ตามเข้าไปสู่ระบบบ่อกรองนะครับ สองท่อ แล้วก็ส่วนท่อน้ำล้น overflow เนี่ยก็อยู่ตรงนี้แล้วเราก็ coring ออกไปทางนอกบริเวณบ้านไปเลย ก็คือเวลาฝนตกหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็จะคอยล้นไป ไม่ทำให้น้ำล้นบ่อปลานะครับ ต่อมาเนี่ย น้ำก็จะดันมาปุ๊บก็เข้ามา เนื่องจากว่าบ่อนี้นะครับ ดูตรงที่ระบบกรองดีๆนะครับ ถ้าเราเอาระบบถ้าหลายๆท่านศึกษาตามคลิปผมเนี่ย จะเห็นว่า เอ๊ะ ปกติ ตัวท่อชักเนี่ย เราจะไปอยู่แถวๆปั๊มตรงนู้นนี่ทำไมบ่อนี้มาอยู่ตรงนี้ คำตอบง่ายๆนะครับ ก็คือว่าระบบ พวกท่อระบายน้ำอะไรต่างๆเนี่ย ท่อระบายน้ำอะไรต่างๆเนี่ย มันอยู่แนวนี้ ดังนั้นเนี่ย เราก็จะ เราก็จะเดินที่มันใกล้เคียงที่สุดละกัน เพราะเวลามันลิงก์ทำงานอะไรต่างๆเนี่ย จะได้สะดวกสบายนะครับ แต่ขั้นตอนการเดินระบบท่ออะไรต่างๆ ก็จะซับซ้อนมากยิ่งขึ้น เพราะว่าท่อเนี่ยมันจะชนแนวกัน แต่ตรงนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับ ทางเราก็วางแผนแก้ไขออกมา จนออกมาสมบูรณ์แบบเรียบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมานะครับ ช่องแรกเนี่ยเป็นระบบท่อชัก หมายถึงว่ามันจะลิงก์น้ำเนี่ยที่รวมจากช่องกรองทุกๆช่องเนี่ยมาที่นี่ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่ อ่าสมมุติวันนี้เราจะล้างระบบกรองแล้ว ประมาณสักสองเดือนผ่านไป ขี้ปลาเต็มเลย เราก็จะบล็อกสะดือ ตรงนี้คือช่องสะดือ เห็นไหมครับ เวลาผมดีไซน์ช่องกรองเนี่ย ผมดีไซน์เผื่อไว้เยอะเนี่ย ดังนั้นเราสามารถเล่นกับมันได้ไอะอย่างช่องกรองเนี่ยเรามีพื้นที่ถูกไหมครับ เราก็เว้นไว้เลยช่องหนึ่งไว้ให้มันตกตะกอนแล้วก็บล็อกสะดือ ตัวท่อบล็อกเนี่ยผมก็ทำเป็นท่อแบบนี้ หยิบจับง่ายๆ โดยใช้มือเดียวเลย เห็นไหมครับ นี่ผมรีวิวไปแล้วก็ หยิบจับไปด้วยว่าวันนี้สมมุติจะบล็อกสะดือเนี่ย ผมก็แค่หยิบดึงสวมเห็นไหมครับ ลึกเมตรเก้าสิบ สองเมตรกว่าด้วยซ้ำจริงๆแล้วเนี่ย ผมก็บล็อกได้ นะครับ ด้วยมือเปล่ามือเดียวเลย อีกอันนึงก็เช่นกันก็บล็อกได้หมดนะครับ พอบล็อกเสร็จปุ๊บเนี่ย น้ำจากบ่อใหญ่มันก็จะไม่เข้ามาถูกไหมครับ เราก็ดูดเปิดเปิดวาล์วท่อระบายน้ำ ปุ๊บชักท่อ น้ำก็ถูกขี้ปลาถูกสูบออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ มีปั๊มฉีดล้างซึ่งเป็นสไตล์ของ koi to you อยู่แล้วก็ฉีดล้างสะดวกสบาย เดี๋ยวผมจะทำการลองฉีดล้างให้ดูนะครับ ท้ายๆคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่า ไปก่อนนะครับ ว่าการทำงานเป็นอย่างไรนะครับ ช่องแรกเนี่ยจะเป็นสะดือต่อมาเนี่ย อันนี้น้ำข้ามเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเอาแปรงพู่นะครับ ของกู๊ดบัตนะครับ สีน้ำเงินเนื้อนุ่ม แกนสแตนเลสนะครับ เอานี้เราเอาไป ขวางทางไว้เพื่อ ดักไม่ให้แบบพวกอ่าสมมติใบไม้ ใบไม้ตกลงไป ใบไม้ตกลงมาปุ๊บโดนดูดเข้ามา มาอยู่ที่ช่องนี้ ก็จะโดนไอ้ตัวเนี้ย ดักไว้ก่อน เจ้าตัวนี้จะดักไว้ ดักขวางไว้ว่าเป็นกองหยาบนะครับ สิ่งที่ไปผ่านไปได้เนี่ยคือสิ่งที่มันเริ่มเป็นเนื้อตะกอนแบบกลางๆละเอียดละเอียดเนี่ยผ่านไป ถูกไหมฮะ อันนี้ก็ดักหยาบไว้ก่อนหน้าที่ของเขา เสร็จปุ๊บท่อที่เห็นตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นระบบท่อฉีดล้างก็เอาไว้คอยฉีดล้างทำความสะอาดเวลา maintenance ส่วนตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นลูกลอยนะครับ เดี๋ยวเรามาปรับระดับกันอีกทีนึง เวลาน้ำมันระเหยน้ำมันหายไปมันก็เติมอัตโนมัติ ลูกลอยตรงนี้นะครับ เราจะไม่ผ่านกับปั๊มแรงดันนะครับ ไม่งั้นปั๊มแรงดันทำงานทั้งวันแน่นอน ต่อมาเนี่ยน้ำถูกส่งมาบ่อนี้เราก็จะใส่เป็นระบบ อ่าเขาเรียกว่าเป็นมาทาร่านะครับ ช่องนี้นะครับเป็นมาทาร่า มาทาร่าจะเป็นสีขาวๆนะครับ แล้วก็ เย็บด้วยสีน้ำเงินนี่นะครับ ผมปริ้นให้ดู นี่นะฮะ มันจะเป็น texture ของมันก็คือสีขาวเนี่ยจะค่อนข้างหยาบ ตัวสีน้ำเงินเนี่ยก็จะละเอียดขึ้นมาเนี่ย มันจะทำให้น้ำเนี่ยมัน flow ขึ้นมาได้ได้ดีไม่อุดตัน เวลาล้างก็เพียงแค่ฉีดล้างลงไป ฉีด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 น้ำตกลงหลุมปุ๊บ ไปโผล่ที่ช่องนี้ ก็ดูดทิ้งไปได้เลยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยเราก็ยังมีออกซิเจนเนี่ยเอาไว้เลี้ยงจุลินทรีย์ นะครับ ให้จุลินทรีย์อาศัยอยู่ด้วยนะครับ เพราะว่าบ่อเนี่ยค่อนข้างลึก เวลาเราเติมจุลินทรีย์ทุกอย่างที่มีชีวิตเนี่ยมันต้องอาศัยออกซิเจนหมดนะครับ เราก็เติมเข้าไว้ทุกช่องนะครับ เพื่อช่วยให้การดำรงชีวิตของจุลินทรีย์การทำงานของระบบเป็นไปอย่างราบรื่น เนี่ยส่งต่อกันไปนะครับสามช่องใหญ่ เสร็จปุ๊บตบท้ายด้วยช่องนี้ก็คือช่องปั๊มน้ำเราเลือกใช้ปั๊มน้ำ ที ซี พี ตัวนี้จะเป็นรุ่น หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์เทอร์โบนะครับเป็นเป็นตัวรุ่นท็อปของ ที ซี พี ตัวนี้เนี่ยเป็นปั๊มที่ทนทานมากนะครับ แล้วก็มอเตอร์เนี่ยข้อดีของเขาก็คือมอเตอร์เนี่ยจะอยู่บนบก ดังนั้นเนี่ยปราศจากเรื่องไฟรั่วไฟดูดได้เลยนะครับ แล้วก็มีอายุการใช้งานทนทานนาน ยาวนานมาก มีการรับประกันที่ดีนะครับ ท่านใด มีบ่อปลาอยู่แล้วก็สามารถสอบถามสั่งซื้อเราแนะนำให้ได้นะครับ เราก็เดินเมนขึ้นไป เมนขึ้นไปในม่านน้ำตก แต่ท่อที่เราเดินขึ้นมาม่านน้ำตกเนี่ยเราก็ต้องเดินเป็นท่อใหญ่นะครับ ไม่งั้นม่านจะออกมาไม่ฉ่ำขนาดนี้อ่ะสมมุติว่าปั๊ม ที ซี พี ตัวนี้ท่อออกสามนิ้วเนี่ย แต่ถ้าเราหลายๆท่านที่ผิดพลาดกันเนี่ยก็คือเดินท่อไว้เนี่ย ท่อน้ำออกนะครับ เดินเหลือแค่สองนิ้ว นิ้วหนึ่งนิ้วครึ่งเนี่ย คิดดูนะครับ น้ำออกมาจากท่อสามนิ้วรีดลงเหลือแค่นี้ น้ำออกมามันก็จะมวลน้ำก็ได้เล็กลงเหมือนถนนสี่เลนกับหนึ่งเลน ถูกไหมฮะ ตอนนี้ผมกำลังสร้างถนนสี่เลนให้น้ำก็คือเดินท่อสี่นิ้วไว้เลยปึ๊บ น้ำออกมาที่ได้เห็นไหมครับ มีความนุ่มนวล smooth นุ่มๆเลย สาเหตุก็เป็นเพราะว่าเราทำท่อไว้ใหญ่ น้ำก็ไหลลงมานะครับ แล้วก็ปกคลุมด้วย ม่านออกซิเจนที่อยู่ด้านล่างเห็นไหมครับทำให้ม่านออกซิเจนไม่กระเพื่อมไปไกล ระยะบ่อเนี่ยยาวอยู่ที่ประมาณสักสี่เมตร นิดๆ แต่สามารถมองเห็นปลาได้หมดเลย ถ้าเรากำหนดทิศทางน้ำดีๆนะครับ ไม่ได้ว่าวางออกซิเจนจุดนี้จุดนี้มั่วไปหมดนะครับ แบบนี้เนี่ย pattern น้ำการไหลเห็นไหมครับ ไหลไปทางเดียว ไม่มีตีกลับมาเลย แบบนี้เนี่ยเวลาเรามองปลาเราดูเนี่ย เราก็จะมีความรู้สึกเพลิดเพลินไปกับมันนะครับ แล้วก็ สิ่งที่เราใส่ใจมากที่สุดก็คือการล้างทำความสะอาดความสวยงามนะครับ ควบคู่กันไปครบหมดนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นชุดพวกตู้ควบคุมต่างๆนะครับ ที่เราทำไว้เนี่ย เราก็จะใส่เป็นตู้ timer สาเหตุที่มี timer ตรงนี้เนี่ย ใต้ ใต้น้ำน้ำตกเนี่ยนะครับ เวลากลางคืนเนี่ย สมมุติน้ำตกดับนะครับ สมมุติน้ำตกดับปุ๊บดูนะฮะ สมมุติตอนนี้อ่ากลางคืนแล้ว น้ำตกดับเห็นไหมครับ มีจานออกซิเจนผุดขึ้นมา กลางคืนน้ำตกดับไม่รบกวนเพื่อนบ้าน ก็จะมีปั๊มอีกตัวหนึ่งทำงานดูนะครับ ปั๊มตัวนี้ก็จะพ่นอยู่ที่ใต้ผิวน้ำเราก็อาจจะ เนี่ยฮะ เห็นไหมครับ ที่พ่นปิ้วๆ สองท่อ อ่า ตอนนี้เท่ากับว่า มืดแล้ว แต่ ระบบการทำงานของน้ำรอบน้ำต่างๆเนี่ยการไหลเวียนเนี่ยยังทำอยู่ปกตินะครับ เพียงแต่ว่าน้ำตกไม่ไหลแค่นั้น แต่ผมมีปั๊มอีกตัวหนึ่งที่จุ่มอยู่ในนี้เป็นปั๊มแบบจุ่ม สาเหตุที่ไม่ได้ใช้ ที ที พี สองตัวเนี่ย เพราะว่าเวลาวางเนี่ยมันมันไม่สวยงาม เพราะว่ามันจะเยอะเกินไป ผมเลยเป็นปั๊มแบบจุ่มอีกตัวหนึ่ง ใส่เข้าไปแล้วก็ดันหัวบ่อ ตอนนี้กลางคืนเนี่ยก็ทำงานปกติ พอถึงเช้าปุ๊บ นะครับพอถึงเช้าปุ๊บเนี่ย ทุกอย่างก็จะทำงานกลับมาเหมือนเดิม ม่านน้ำตกก็จะเริ่ม start up ติดขึ้นมาสมมุติเช้าแล้วนะครับ นี่นะฮะเช้าปุ๊บ น้ำตกมาเลยนะครับเท่ากับว่าเราจะได้ความสวยงามความร่มรื่นนะครับแล้วก็ไม่รบกวนเพื่อนบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเวลาใดก็ตามนะครับไม่ต้องกังวล เรื่องเสียงของน้ำตกให้กังวลอีกต่อไป เห็นไหมครับสวยงามแล้วก็ครอบคลุมทุกอย่าง จากของเรานะครับ koi to you นะครับ งานบ่อคุณภาพเราก็ ยินดีนะครับที่ท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามเราได้ตลอดนะครับ ข้อดีของปั๊มน้ำที่เรามีสองตัวเนี่ยอีกอย่างหนึ่งก็คือสมมุติว่าวันหนึ่ง ที ซี พี อาจจะเกิดเสียเนี่ย เราก็สามารถบายพาสก็คือกดดับ ที ซี พี ไปเลยแล้วก็เปิดปั๊มอีกตัวหนึ่งขึ้นมาทันทีในระหว่างที่เรารอ ที ซี พี ซ่อมถูกไหมครับ สมมุติเฉยๆนะครับหรือว่าอีกตัวหนึ่งพัง ที ซี พี ไม่พังก็เราก็เปิด ที ซี พี ไปปิดอีกตัว หรือว่าวันใดวันวันใดสองตัวเสียพร้อมกันสมมุติก็ยังมีออกซิเจนอยู่ ปลาก็ยังอยู่ได้อีกเป็นอาทิตย์หรือว่าถ้าไฟดับเนี่ยเราก็มีระบบเครื่องสำรองไฟ ติดตั้งไว้ไฟปลาก็อยู่ได้อีกถูกไหมครับเท่ากับว่าบ่อนี้เนี่ยเราสามารถปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่ท่านดูแลคุณภาพน้ำดีๆหมั่นล้างกรองบ่อยๆเพราะว่าระบบที่เราทำไว้เนี่ย ล้างง่ายอยู่แล้วนะครับ บ่อที่เราทำไว้เนี่ยล้างง่ายดูแลง่ายอยู่แล้วเนี่ยเราก็เพียงแค่ล้างทำความสะอาดอาจจะล้าง ช่องแรกเนี่ยอาทิตย์ละครั้ง ทำด้วยตัวเองได้นะครับบ่อที่ผมสร้างขึ้นมาเนี่ย ฉีดฉีดฉีดปุ๊บเปิดปั๊มฉีดล้างได้เลยน้ำอาจจะยุบหายไปประมาณช่อง ช่องครึ่ง ก็นิดนึงนะครับแล้วก็ฉีดล้างไป หรือว่าเดือนละครั้งเราจะล้างใหญ่ก็แล้วแต่จำนวนปริมาณปลาจำนวนการให้อาหารอีกรอบหนึ่งแต่ในช่วงแรกๆที่เราเลี้ยงปลานะครับ ผมแนะนำเราค่อยๆให้อาหารทีละนิดให้ระบบมันเริ่มเข้าที่เข้าทางก่อนนะครับไม่ใช่ว่าพอเห็นปลาเห็นบ่อสวยๆเราอัดอาหารอย่างเดียวปลามันจะเสียได้นะครับ ก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นผลงานสวยๆอีกหนึ่งบ่อนะครับจาก koi to you นะครับที่เราตั้งใจสร้างขึ้นมานะครับ ท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อได้นะครับที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ แอท ไซน์ koi to you ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก ห้า สี่ ห้า ห้า สี่ สาม สี่ นะครับ ฝากกด Subscribe นะครับแล้วก็ติดตามช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ เราก็จะทำคลิปดีๆอย่างนี้มานำเสนอเรื่อยๆนะครับผม ผมตัดต่อไม่เก่งแต่ผม ยินดีที่จะให้คำปรึกษานะครับแล้วก็แนะนำ ท่านที่ชื่นชอบการเลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับให้ความรู้ได้นะครับผมยินดีนะครับสามารถติดต่อสอบถามเราได้ได้ตลอดผ่านทั้งไลน์และเบอร์โทรมือถือที่ขึ้นอยู่นะครับ สิ่งสำคัญของการสร้างบ่อปลาอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่มันสำคัญมากก็คือจำนวนขนาดช่องกรอง ปริมาตรนะฮะของช่องกรอง การแบ่งช่องกรอง รอบน้ำเนี่ยในการไหลเวียนให้มันสัมพันธ์กัน แล้วก็มีระบบท่อสะดือ ที่มันลิงก์มาเนี่ยที่มันลิงก์มาส่งน้ำเนี่ย มันต้องมีการสัมพันธ์กันไม่ใช่ว่า บ่อนี้ใส่สะดือแค่สองนิ้วหนึ่งนิ้วสามนิ้วพอ มันต้องมาคำนวณกัน ตรงนี้เนี่ยคือ ส่วนที่ทุกคนหลายๆคนที่ปรึกษาและพลาดมานะครับ ต้องมาแก้กันทีหลัง ทางเราก็ ยินดีนะครับที่จะให้คำแนะนำ ท่านใดมีช่างอยู่แล้วเป็นช่างก่อสร้างนะครับ อยากจะ สร้างบ่อ แต่ไม่รู้ระบบท่อไม่รู้ระบบโครงสร้างอะไรต่างๆเนี่ยสามารถปรึกษาเราได้นะครับ ทางเรามีบริการออกแบบบ่อ consult วางระบบท่อติดตั้งระบบกรอง มีครบวงจรนะครับ ให้คำปรึกษาก็ได้นะครับ หรือท่านใดนะครับ มีพื้นที่หน้างานอยู่เนี่ย อยากจะได้มืออาชีพอย่างเราไปสร้างบ่อนะครับ ก็สามารถเรียกสอบถามเรามาได้นะครับ ก็จบไปเลยก็คือลูกค้าหาพื้นที่มาอย่างเดียว ทางเราที่ที่เหลือเนี่ย เราก็จะเนรมิตขึ้นมาให้สวยแบบนี้ได้เลย นะครับ แล้วก็ลูกค้ามีหน้าที่ซื้อปลามาใส่อย่างเดียว ก็จะได้ความเพลิดเพลินแบบนี้ เราก็จะสร้างดีไซน์ไปด้วยว่าควรมีม่านน้ำตกอยู่มุมไหนทิศทางการไหลของน้ำเป็นอย่างไร ม่านออกซิเจนอยู่มุมไหน ทุกอย่างเนี่ยที่เห็นเนี่ยนะครับ มันคือของจริงที่เราได้สร้างไว้แล้วก็ ออกมาเป็นรูปเป็นร่างที่สวยงามนะครับ เวลาเราทำเสร็จทีลูกค้ามีความ happy ทีเนี่ย ทางเราก็มีความสุขไปด้วยนะครับ ก็ขอฝากติดตามผลงานกันเรื่อยๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ